สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel ตอนนี้เรื่องของน้องธิดาลาวเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนของพี่น้องชาวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เอฟ ซี ของน้องเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นี่แหละคือต้นแบบอีกหนึ่งคนนะครับ ของสปปลาวนะ ที่เป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นหลังกับน้องๆเนี่ยที่ยังอยากจะขึ้นมาเป็นหมอลำ แล้วก็อยากที่จะมาร้องเพลงในรายการที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนพี่น้องสปปลาวตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับนะ ก็ยังไงก็ดีใจเนาะดีใจกับน้องด้วยนะครับนะก็ดีใจกับสปปลาวด้วยนะ ที่มีคนดังผุดขึ้นมาแล้ว วงการหมอลำลาวเนี่ย ถ้าถ้าหมอลำลาวอ่ะพัฒนาให้มันแบบต่อเนื่องหน่อยทุกคน หมอลำลาวก็น่าจะโด่งดังนะไปทั่วเหมือนกันนะครับ แต่นี่อ่าคือมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเขาไม่ต่อยอดนะครับ ไม่เหมือนหมอลำที่ประเทศไทยอ่ะหมอลำที่ประเทศไทยทุกคนโอ้โหเขาส่งเสริมวัฒนธรรมหมอลำกันโดยมาตลอดไม่หยุดเลยนะครับนะมีการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานโหแบบเนี้ยเขาสืบทอดกันมาโดยตลอด มันก็เลยทำให้หมอลำที่ประเทศไทยเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับ ชาวต่างชาติก็ยังชอบทุกคน ชาวต่างชาติก็ยังชอบ และเนี่ยคือหนึ่งสาเหตุที่หมอลำลาวหลายๆคนได้มาเกิดในเวทีที่ประเทศไทยนะครับ หนึ่งในนั้นคือน้องธิดาลาวที่รายการประเทศไทยได้มอบโอกาสให้ให้กับน้องนะครับนะและนี่แหละผมบอกเลยว่าสปปลาวเนี่ยต้องขอบคุณน้องเขานะครับ ที่สร้างกระแสให้กับวงการหมอลำที่ลาวนะขอบคุณคนลาวนะครับที่ได้ขอบคุณรายการประเทศไทยนะครับ ที่ได้มอบโอกาสให้กับเด็กสปปลาวคนหนึ่งที่หอบความฝันนะครับมาจากบ้านพี่เมืองน้องนะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่จนเป็นที่ยอมรับแล้วก็ชื่นชอบของคนชาวไทยพี่น้องชาวไทย ตอนนี้ เอฟ ซี เยอะเสียเหลือเกินนะครับ อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้น้องธิดาลาวนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าใครถูกคนไทยรักเนี่ยไม่ต้องห่วง รัก รักมากๆด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาน้องแล้วนะครับ ก็ไม่เกลงเกเรเกเรนะครับนะน้องมีพรสวรรค์อายุแค่ สิบเอ็ด ปีเองนะครับนะยังไงก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสอนนะครับ เป็นเด็กดี มีกิริยามารยาท แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ดื้อไม่เกเรนะครับ อนาคตข้างหน้าบอกเลยนะครับ ดังแน่นอนนะ แล้วก็มีงานเยอะปังๆแน่ สร้างฐานะได้อย่างรวดเร็ว เอาตัวอย่างน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะครับ น้องเขาเก่งมาก เห็นไหมครับ แป๊บเดียว อีกอย่างน้องเขาซื่อสัตย์นะครับ รักวง รักหัวหน้า มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ทุกคนนะ นะ ทุกคนเลย ถือว่าน้องธิดาลาวเนี่ย ก็เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้คนไทยคิดอย่างนั้นนะครับ น้องเป็นศิลปินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะเฮ้ยทุกคนครับมา นี่นะครับเรื่องราวของน้องธิดาลาวแล้วก็รายการในประเทศไทยนะที่มอบโอกาสให้น้องธิดาลาวเนี่ยได้มาสร้างชื่อนะครับ ไม่ใช่ว่าน้องธิดาลาวคนเดียวนะครับ ที่เคยมาในเวทีในรายการของประเทศไทย มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีจะมีทั้งนักร้องอ่านักร้องชาย นักร้องหญิงนะครับเด็กก็มีนะครับ หลายๆเวทีนะครับ ที่เห็นนักร้องสปปลาวเนี่ยได้ไปขึ้นเวทีนะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ได้มาแสดงความสามารถในเวทีนี้ ในเวทีในรายการเนาะ เกี่ยวกับการร้องเพลงที่ประเทศไทยนะครับ บางคนก็มีมีงานรับร้องเพลงนะครับ ทุกคน บางคนมีงานรับร้องเพลง บางคนไปร้องเพลงตามคาเฟงคาเฟ่อ่าบางคนไปอยู่ในคณะหมอลำก็มีนะครับนะ เยอะ เยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากพี่น้องสปปลาว ให้กำลังใจน้องเยอะๆนะครับ อย่าไปติอย่าไปอะไรน้องนะครับ น้องเขาเพิ่ง สิบเอ็ด ขวบเอง อนาคตยังอีกยาวไกลนะ นี่อีกหนึ่งตัวแทนของพี่น้องสปปลาว ทุกคนต้องส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะ โอเคครับทุกคนมา เราลองมาฟังคอมเมนต์นะครับนะ มีหลายคอมเมนต์นะครับ ที่ผมอยากจะอ่านนะครับ เกี่ยวกับการที่ได้น้องเนี่ยมาสร้างกระแสให้กับวงการหมอลำสปปลาวนะครับนะ คือคนลาวเนี่ย เขาชอบนะครับ เขาชอบดูรายการหมอลำที่ประเทศไทยมากๆเลยนะครับทุกคน อ่า อย่างเช่นคนนี้นะครับ อ่ะ คนนี้เป็นสปปลาวนะครับ เขาบอกว่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคน ที่มอบโอกาสให้กับน้องธิดาลาว ได้มีวันนี้ นะครับ อ่า พี่น้องสปปลาวนะครับ คนนี้ก็บอกอีกว่า ฝากพี่น้องชาวไทย ช่วยส่งช่วยสอน ขาดเหลือบกพร่องตรงไหน ก็ติเตือนน้องให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงครับ นะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่า พี่น้องสปปลาวคนนี้นะครับ เขาบอกว่า ขอบคุณพี่น้องชาวไทยมากๆ ที่ได้ส่งเสริมหมอลำลาว ให้กลับขึ้นมาเป็นกระแสอีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีกระแสเลย เออ พี่น้องสปปลาวเนี่ย ก็จริงๆอ่ะ หมอลำลาวก็มีนะครับ แต่มันไม่มีกระแส มันไม่ดังนะครับ หรือว่ามันดูเหงาเกินไป หมอลำลาว มันดูเหงาเกินไปหรือเปล่า มันไม่เหมือน หมอลำที่ไทย มันดูสนุกสนาน มีตลก มีอะไรทุกอย่างครบวงจร นะ เขาก็เลยไม่ชอบกันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ ใครเคยฟังหมอลำลาวนะ คอมเมนต์หน่อย นะครับ <laughs> ว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์คนนี้นะครับ อันนี้เป็นคนไทยนะครับ คนไทยคนนี้เขาบอกว่าจะเก็บความเอ็นดูของพี่น้องคนไทย ไว้ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณญาติพี่น้องและคนที่สนับสนุนชีวิตจะไม่มีวันตกอับ ขาดที่พึ่งแน่นอน มีแต่เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ ส่วนคนนี้นะครับเป็นพี่น้องสปปลาวนะครับ คนนี้บอกว่า ดีใจน้ำเด้อขอชมเชยสปปลาวเด้อ ที่ มีน้องธิดาลาว คนเก่งแห่งสวรรณเขตได้ขึ้นไปร้องเพลง อืม สร้างชื่อให้กับประเทศประเทศสปปเอ้ย พิมพ์อะไรวะเนี่ย อ่ะสปปลาวอีกครั้งนะ นี่ครับทุกคน และและขอบคุณอ่า ผู้ใจบุญนะครับ จากประเทศไทยที่มอบพวงมาลัยให้กับน้อง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาว่าไทยลาวคือพี่น้องกันเด้อ คนนี้เขาบอกว่าสุดยอดครับ น้องธิดาลาวเนี่ย ศิลปินสองแผ่นดินระหว่างไทยลาว นะ ระหว่างไทยลาว คนนี้เขาบอกว่า อ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะครับ ความภาคภูมิใจของหมู่บ้านศรีวิไล จากสปปลาว เอฟ ซี น้องธิดาลาว คักหลาย หลังๆมี คอมเมนต์ที่ดีๆมาโดยตลอดนะครับนะ คนนี้เขาบอกว่า ผมเชื่อ เด็กๆที่สปปลาวเนี่ยก็มีความสามารถหลายคนแต่โอกาสและเวลาไม่เอื้ออำนวยให้ก็เท่านั้น ถูกต้องครับ อันนี้เรื่องจริง นะเรื่องจริง โอกาสและเวลาเท่านั้น นะโอกาสและเวลาเท่านั้นนะครับมีอีกหลายคน ที่สปปลาวที่ร้องหมอลำที่ร้องเพลงหมอลำได้เพราะมากๆมีอีกเยอะนะครับนะ ด้วยสำเนียงของหมอลำนะครับเป็นภาษาอีสาน นะ การร้องเป็นภาษาลาวเนี่ยมันจะมีเสน่ห์อีกอย่างนะครับ นะมันจะมีเสน่ห์อีกอย่าง แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ต่างกันอ่ะ มันแค่สำเนียงแค่นิดเดียวเองนะครับนะภาษาลาวกับภาษาอีสาน หมอลำ มัน คืออย่างผมเนี่ยฟังหมอลำมาตั้งแต่เด็ก นะฟังหมอลำมาตั้งแต่เด็กนู่นครับไอ้ช่วงนั้นแถวบ้านผมมันจะมีหมอลำอยู่ หลายคณะนะครับแถวบ้านผมจะมี ชุมแพ น้องใหม่เมืองชุมแพครับนะ น้องใหม่เมืองชุมแพแล้วก็ชุมแพคอมพิวเตอร์อันนี้ก็อยู่แถวบ้านผมเองตอนนี้ก็หมดยุคไปตั้งนานแล้วนะครับต่อมาครับชุมแพดาวสยามอันนี้ก็อยู่ใกล้กันนะครับดาวสยามกับ คอมพิวเตอร์นะครับก็คือตอนนั้นโด่งดังมากๆนะครับชุมแพดาวสยามกับคอมพิวเตอร์ชุมแพคอมพิวเตอร์เนี่ย จะอยู่ แถวบ้านผมบ้านหนองขามหนองคะเนนะครับแถวตลาดคูไซนั่นเองนะครับมันใกล้มากเนาะส่วน ช่วงเด็กๆเนี่ยผมจะชอบดูนกน้อยอุไรพร ช่วงนั้นทุกคน ถ้าผมไม่ได้อยู่หน้าเวทีนะไม่ได้นะครับทุกคน ไปจองก่อนเลยครับปูเสื่อปูเสื่อก่อนเลย นะแล้วก็ไว้นั่นแหละ ปูเสื่อแล้วก็เดินออกมานะครับนั่นคือ มันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากนะครับตอนนั้น นะครับตั้งแต่เด็กเลยปูเสื่ออยู่หน้าเวทีอ่ะ นะส่วนใครจะเมาแล้วก็ตีกันก็ช่างครับ จับได้รองเท้าวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับได้มาพูดถึงน้องธิดาลาวแล้วก็ เวทีนะครับรายการที่ประเทศไทยเนี่ยที่ได้มอบโอกาสให้กับเด็กสปปลาว นะครับแล้วก็นักร้องสปปลาวอีกหลายคนนะครับที่ได้มาตามความฝัน ที่ประเทศไทย นะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสปปลาวเนาะ สำหรับคนที่อยากจะมาร้องเพลงในรายการที่ประเทศไทย นะครับก็ มีโอกาสก็เข้ามาสมัคร นะครับเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่ารายการในประเทศไทยมอบโอกาสให้กับทุกๆคน ที่ร้องหมอลำ นะครับนะไม่ใช่ เหมือนที่ผมพูดนะ ถ้าคนถ้าถ้าคนเวียดนามฝรั่งเนี่ยเห็นไหมครับฝรั่งเขาร้องหมอลำ รายการในประเทศไทยเขาก็เปิดโอกาสให้นะครับต่างประเทศ นะเขามีแฟนเป็นคนอีสานเขาชอบอีสานชอบหมอลำทุกวันนี้โอ้โห หมอลำทั้งนั้นเลย ฝรั่งร้องหมอลำทั้งนั้นเลยเต้ยสุกก็ด้วย <laughs> นะ นะทุกคน โอกาสทุกคนมันมีอยู่แล้ว อยู่ที่จะคว้ามันมาหรือเปล่า นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสปปลาวทุกคนที่อยากจะมาร้องเพลงในรายการ ในประเทศไทยนะครับและคนไทยก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนในสปปลาว ที่ ยัง อ่ะยังอยากจะมารายการในประเทศไทยอีก ไม่ใช่ว่าแต่เป็นน้องธิดาลาวคนเดียวนะครับมีอีกหลายคน รอดูต่อไปนะครับหลังจากน้องธิดาลาวเนี่ยกระแสขึ้นมาแล้วจะมี นักร้องคนลาว คนต่อไปมาแน่นอนเชื่อได้เลย โอเคครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราว ที่ผมได้เล่าแล้วเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์กันได้เลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณพี่น้องสปปลาวเด้อเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสปปลาวที่อ่า ได้อ่า ขอบคุณเนาะที่ได้ขอบคุณรายการประเทศไทยนะครับที่ได้ให้โอกาส นะครับ ก็ขอบคุณนั่นแหละนะครับนะก็ขอบคุณนะขอบคุณคนลาวที่แห่ขอบคุณรายการประเทศไทยเนาะ ตอนนี้จำพูดพูดผิดผิดเพี้ยนเล่านะครับตอนนี้ มันเช้าเกิน ต้องไปหากินข้าวแล้วครับตอนนี้นะแปดเก้าโมงแล้ว เออมีหลายคนมี เอฟ ซี บอกว่าเออ พี่บอกว่าผมเนี่ย ยังมี เอฟ ซี หลายคนยังถามถึงเรื่องตะกร้ออยู่นะครับทุกคน คือที่จริงผมที่ถามถึงเรื่องตะกร้อนะครับ ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับตะกร้อมาตั้งแต่แรกนะครับนะแต่ก็ยังมีคนมาถามเรื่องตะกร้อแต่ผมก็เห็นผมก็ตอบให้นะครับทุกคนผมก็ตอบให้เนาะแล้วก็ก็แนะนำนะครับแนะนำไปดูใน TikTok นะครับไปดูใน TikTok แล้วก็ผมได้ส่ง playlist นะครับ playlist การฝึกซ้อมตะกร้อให้แล้วก็ลองเอาไปฝึกกันนะครับยังไงผมก็ยังมีตอบตอบบ้างเนาะเกี่ยวกับตะกร้อโอเคครับทุกคนครับนะพี่น้องสปปลาวเนี่ยมาเป็น เอฟ ซี ผมเยอะมากๆเลยนะครับนะที่สนใจการการฝึกตะกร้อนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก่อนอื่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องสปปลาวที่อยากจะมารายการหมอลำรายการหมอลำและทุกรายการร้องเพลงในประเทศไทยมากันได้เลยสวัสดีครับต้องรีบไปละมันพูดติดติดคงคงติดติดขัดขัดเดี๋ยวพี่น้องเขาจะเดี๋ยว เอฟ ซี เขาจะรำคาญเอาเนาะตามนั้นครับบ๊ายบายครับพี่น้องสปปลาวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสมเสยสมเสยน้องธิดาลาวเยี่ยมครับเก่งมาก